สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางนะคะฮานอยสามนอยสี่นอยเช่นเก่าเช่นเดิมนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ชมเพื่อความบันเทิงจ้าพี่น้องจ้า ก่อนที่จะไปรับชมในงวดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ เราก็มาสรุปของวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ ก็มาสรุปตั้งแต่รอบเฉพาะกิจกันเลยนะคะ รอบเฉพาะกิจนะคะ รอบเฉพาะกิจ สาม เจ็ด สี่ ก็หนึ่งแปดนะคะ เจ็ดสี่นะคะ ก็เจาะให้อยู่นะคะ ตัวฟันนะคะ ชุดฟันนะคะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะคะ ส่วนหนึ่งแปดก็หลุดไปนะจ๊ะ เม็ดเดียวเราก็ยังไม่มานะคะ นี่แหละที่แอดวางชุดฟันให้ด้วย เผื่อใครจะไป ชื่นชมนะคะ อาจจะไม่ชอบเม็ดเดียวที่วางให้ก็ให้ตัวฟันให้ตัวรองไปนะคะ หรือไม่ใครจะไปจับ ในชุดวินนี้ก็ได้นะคะ เลือกเอาตัวที่เราชอบ ห้าตัวนี้ จับไปวิ่งไปรูดก็ได้นะคะ ไปต่อที่รอบพิเศษกันเลยนะคะ สามเก้าสาม นะคะ แล้วก็ สามเจ็ด นะคะ รอบนี้ ก็ยังไม่มานะคะ ดูแอดไปจับให้ แต่ชุดวินจับเต็มจริงๆนะคะ ตับจับเต็มจริงเข้านะคะ ชุดวิน ไปดูที่รอบปกตินะคะ ศูนย์สี่หก นะคะ ศูนย์สี่หก กับ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งหนึ่ง นะคะ เบิ้ลก็ไม่ได้กัน เบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะ เบิ้ลเจ็ดเจ็ด เบิ้ลก็หลุดนะคะ สี่หก ก็มา ชุดฟันนะคะ สี่หก นี่ เจาะให้ห้าคู่นะคะ ก็มา แต่ชุดวินของเรานะคะ มีสี่ มีหก มีศูนย์ ใครจับไป จับคู่วินนะคะ เข้าสามตัวนะคะ วันนี้สองตัวสามตัวนะคะ ก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเม็ดเดียวของเรานะคะ ไปลุ้นต่อที่รอบ วี ไอ พี นะคะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะคะ แล้วก็หนึ่งสี่ สี่หนึ่งก็ลืมเจาะให้พี่น้อง มาตัวเก่านะคะ หนึ่งสี่สี่ มาตัว ของเมื่อวันที่ ยี่สิบหก เนาะ สี่หนึ่ง มาหนึ่งสี่นะคะ ก็หลุดนะคะแต่ชุดวินของเรามาศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นะคะ มาเบิ้ลหน้านะคะ ก็เลยเข้าแค่สองตัวเนาะ พอมาเลขเบิ้ลแบบนี้เราก็ ไปไม่เป็นนะคะจับไม่เป็นเหมือนกันสามตัวนะคะก็จับยากอยู่ถ้ามาแบบนี้เนาะ ถ้ามาแบบเลข ตัวใครตัวมันเลขเรียงก็โอเคอยู่เนาะ เม็ดเดียวนะคะที่หลุดนะคะชุดฟันมาแบบ กระจายเลยนะคะเฉพาะกิจปกติเฉพาะกิจปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่โชคดีกันด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะยังไม่โชคดีเนาะก็รอลุ้นในงวดถัดไปนะคะงวดวันที่ยี่สิบแปดนะคะ ตามลุ้นตามชมตามเชียร์กันต่อนะคะชอบค่อยตามนะคะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ วันที่ยี่สิบแปดเดือนสิบนะคะปีหกสี่นะคะกับฮานอยนะคะ สามนอยนะคะสี่นอยเหมือนเดิมนะจ๊ะ สองตัวบนล่าง สูตรหนึ่งเม็ดเดียว ขอให้มาตัววิ่งตัวรูดตัวรูดให้พี่น้อง เอฟ ซี เราได้รูดกันนะจ๊ะ เด่นนะคะ ชอบค่อยตามนะคะวิ่งได้รูดได้นะคะ หนึ่งสองอ่าอันนี้ให้ชุดวิน มีเสียงรบกวนก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะจ๊ะพี่น้องจ๋าก็ลูกสมุนเยอะ ชุดวินนะคะสูตรสองของเรานะคะ อ่าคือชุดปังของเรานั่นเองพลาดไม่ได้นะคะชุดวินชุดนี้ส่วนชุดหนึ่งชุดสูตรวิน ชุดหนึ่งของเราก็พลาดไม่ได้เหมือนกัน อันนั้นก็ทิ้งไม่ได้นะคะ ทิ้งไม่ได้ทั้งสองสูตรนะคะเพราะว่าต้องใช้ทั้งสองสูตร อ่า สามสอง สี่ ห้าเก้านะคะก็จับเลยนะคะสองตัวสามตัวก็จับเองเลยนะคะ ชุดฟันของเรา อืมตามจนเจอ ห้าสี่ห้าสองนะคะ ห้าสาม ห้าหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด ส่วนเม็ดเดียวนะคะก็ถ้าใครชอบตัวนี้ก็ตามตัวนี้นะคะถ้าใครชอบตัวนี้ก็ตามตัวนี้ เอาคู่ที่เราชอบหรือว่าใครจะจับเอาตัวในตัววินห้าตัวนี้ไปวิ่งไปรูดก็ ชื่นชอบตัวไหนก็เลือกไปได้เลยนะคะมีสิทธิ์มาทุกตัวนะคะ แต่บางวันก็ อาจจะไม่มาก็ได้นะคะก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างเป็นเรื่องธรรมดานะคะชอบค่อยตามนะจ๊ะไม่ชอบเราก็ผ่านนะคะ ก็ถ้าชอบก็รูดปื๊ดรูดปื๊ดเลยนะคะ ถ้าไม่ชื่นชอบยังไงก็ ผ่านได้เช่นเดียวกันนะคะ แอดเขียนข้ามพี่น้อง เขียนข้ามไปได้จังใด ก็ วันที่ยี่สิบแปดก็ระวังเบิ้ลเหมือนกันนะคะก็ระวังเบิ้ลเหมือนกันนะคะ การเบิ้ล การเบิ้ลเบิ้ลอาจจะ ในชุดวินหรือนอกชุดวินนะคะ อาจจะในชุดวินด้วยแล้วก็นอกชุดวินด้วยนะคะแนวทางก็ อ่านี่ตัวเดียวกัน ตัวเดียวกันนะจ๊ะ กันไว้ก็ดีนะคะ นี่คู่หนึ่งเนาะ แล้วก็ นี่ก็มาแล้วก็มาอีกได้นะคะ อันนี้เพื่อเป็นแนวทางนะคะเผื่อใครจะไปเบิ้ลหรือว่าใครจะรูดเบิ้ลก็แล้วแต่ชื่นชอบนะคะ ก็กันไว้ก็ดีนะคะอาจจะมาถึงสองนอยสามนอยเลยนะคะสำหรับแนวทางเบิ้ลนะคะ อาจจะมาถึงนอยสองสามนอยเลยทีเดียวนะคะ อืมลืมตัวนี้ตัวหนึ่ง ถ้าชอบก็รูดปืดรูดปืดเลยนะจ๊ะ แค่นี้พอนะคะสำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ